อันนี้ก็จะเป็นต้น แดงวัวนะคะ หรือวัวแดงของเรานั่นเองนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ กับ นี่เลยค่ะ ช้างใบบัว เห็นไหมคะ โอ้ยใหญ่ๆสวยๆเลย มันอยู่ใกล้กันอย่างนี้ก็จะดูไม่ออกนะคะว่า มันต่างกันยังไงนะคะ จะมาดู อันนี้จะเป็นแดงวัวนะคะ หรือที่เรียกว่าวัวแดงนะคะ ใบอ่อนเขาก็จะเป็นสีออก ตรงกลางใบนะคะ เส้นกระดูกใบก็จะเป็นสีชมพู นะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้มนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ นี่ใบแก่เขานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีตรงกลางใบนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็รอบๆใบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีออกเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก้านใบของ แดงวัวนะคะ ในที่นี้ขอเรียกว่าแดงวัวนะคะ ก้านใบของเขานะคะ จะเป็นสีเขียว นะ เป็นสีเขียว นะคะ ส่วนลูกอ่อนๆของเขาเนี่ยก็จะเป็น เห็นไหมคะ จะออกมาเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ อันนี้คือ แดงวัวนะคะ อย่าสับสนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราไปดูที่ ช้างเผือกใบบัวกันนะคะ เห็นไหมคะ สีของเขา ลักษณะตรงกลางใบนะคะ จะเป็นสีชมพูออกเกือบแดงเลยนะคะ เกือบแดงเลย นะ กระดูกใบตรงกลางเนี้ยจะเป็นสีชมพู เข้มๆนะคะ แต่ว่าของ แดงวัวนั้นเขาก็จะสีอ่อนกว่านะคะ แต่ลวดลายของกระดูกไม่แตกต่างกันนะคะ ตรงนี้ ตรงไหนอีกที่แตกต่าง นี่เลยค่ะ ก้านใบของ เจ้าช้างเผือกใบบัวของเขาเนี่ย เขาจะเป็นสี ออกน้ำตาลนะคะ นี่สีออกน้ำตาล นะคะ น้ำตาล อมชมพูหน่อยๆนะคะ ซึ่งเนี่ยเห็นไหม อยู่ใกล้กัน เปรียบเทียบดูนะคะ อันนี้คือ แดงวัวนะคะ อันนี้ก็คือ ช้างเผือกใบบัวนะคะเบบีนั่นเอง อันนี้จะเป็นต้นเล็กๆของเขานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างของเขา นี่ก็จะเป็น ต้นใหญ่ๆกอใหญ่ๆเลย นะคะ อันนี้ให้ดูเห็นชัดๆว่าเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็พอจะแยกออกกันแล้วนะคะว่า ช้างเผือกใบบัวกับ แดงวัวนะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะสำหรับผู้ที่มือใหม่ที่ หัดเลี้ยงบอนนะคะ ก็มาดูกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อยสตอรี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าอ้อยต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ